วันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องรีวิว S.H.Figuarts Cyclone จากเรื่อง Shin Kamen Rider หรือว่า Shin Masked Rider นั่นเองนะครับซึ่งเป็นสินค้าที่เปิดตัวมาในราคา แปดพันสองร้อยห้าสิบ เยนและเป็น P-Bandai ครับนี่มาแล้วนะครับผมกับ S.H.Figuarts Cyclone นะครับซึ่งการมาในรอบนี้เนี่ยให้ความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยมันดูทันสมัยมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นตัวดีไซน์ของมันเองนะครับผมรวมไปถึงรูปแบบของกล่องที่เขาทำออกมาให้ความรู้สึกที่มันดู modern แล้วก็มินิมอลสุดๆไปเลย โดยที่ด้านหน้าของเขาเนี่ยก็จะมีโลโก้ภาษาญี่ปุ่นนะ แล้วก็มีสกรีนคำว่า Cyclone Shin Mask Rider แบบเด่นๆอย่างนี้เลยครับผม ด้านบนเนี่ยก็จะมีโลโก้ของอองตั๊กแตนกับสกรีนชื่อนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะมีคำว่า S.H.Figuarts แล้วก็พวกฉลากต่างๆ ด้านข้างก็จะมีตัวอย่างท่า pose นะครับกับอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาของตัวไซโคลนโดยเฉพาะเลยนะครับ ด้านหลังนะครับผมก็จะมีตัวอย่างท่า pose แล้วก็การถ่ายรูปต่างๆที่น่าสนใจนะครับผมซึ่งเป็นซีนจำของหนังเรื่องนี้เลยนะ Simple Style and Heroic Action โอ้โหเท่มากเลยนะครับ ขนาดของกล่องเนี่ยเมื่อเทียบกับตัว Battle Hopper ของ Black Sun ที่เพิ่งออกมาเมื่อต้นปีเนี่ยบอกเลยว่าขนาดของเขาเนี่ยเท่ากันเลยนะครับผมแต่ว่าโทนสีเนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย ซึ่งผมมองว่าเป็นการดีนะที่ว่าขนาดของเขาเท่ากัน เพราะว่าหลังจากเนี้ยถ้ามีมอเตอร์ไซค์อื่นๆออกมาในช่วงเดียวกันเนี่ยผมเชื่อว่าไซส์ของเขาเนี่ยน่าจะเท่ากันแล้วก็วางเรียงกันสวยงามเลยนะครับคู่มือของกล่องนี้ถือว่ามาแปลกกว่าปกตินิดนึงเพราะว่าเขาสกรีนมากับปีกกล่องด้านนี้เลยนะ และถึงเวลาที่เรารอคอยกันแล้วนะครับผมนี่สวยงามมากๆเลยนะครับไซโคนี่คือเด่นอยู่ตรงกลางสุดๆเลยนะแน่นอนแหละเพราะว่าเขาขายมอเตอร์ไซค์แหละเนาะแล้วก็จะมีท่อมาให้เปลี่ยนอีกหนึ่งสีนะครับผมรวมไปถึงมืออีกหนึ่งคู่แล้วก็อุปกรณ์ display เนี่ยอีกสองชิ้นนะครับและแล้วก็มาอยู่ในมือเราเรียบร้อยนะครับกับไซโคนของ Shin Mask Rider หรือว่าชินคาเมนไรเดอร์นั่นเองนะสัมผัสแรกเนี่ยคือรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเบากว่าที่คิดนะครับผมแล้วก็ตัววัสดุเนี่ยคือค่อนข้างจะมีความเป็นพลาสติกที่ชัดเจนหน่อยนะคือมันให้ความรู้สึกว่าดูเป็นของเล่นไปหน่อยนึงนะฮะอาจจะไม่ได้ดู real เท่ากับพวกโมเดลรถสเกลรถเหล็กต่างๆนะแต่ในส่วนของการแยก layer ของงานประกอบต่างๆของมอเตอร์ไซค์คันนี้ผมมองว่าทำออกมาได้ชัดเจนแล้วก็มีความคมนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าเวลาถ่ายรูปต่างๆเนี่ยมันทำให้เราเห็น detail ได้อย่างชัดเจนแล้วมันมีมิติมากๆเลยนะครับแต่ผมจะบอกว่าโดยรวมเนี่ยมันสวยแล้วก็มองได้ไม่เบื่อเลยนะมันดูแบบ modern ทันสมัยแล้วก็ดูเท่มากๆยิ่งพอเราได้ดูในหนังมาแล้วเนี่ยคือดีไซน์ต่างๆของมันเนี่ยมันออกมาแบบตอบรับกับฟังก์ชันต่างๆที่มันใช้งานจริงๆเลยนะครับถัดมานะครับในส่วนของลูกเล่นนะแน่นอนว่าแฮนด์เนี่ยสามารถขยับซ้ายขวาได้ตามปกติเลยนะครับก็แทบไม่ได้ติดอะไรมากนะครับตรงนี้ ในส่วนของขาตั้งเนี่ยก็มีข้างหนึ่งนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเวลาตั้งเนี่ยมันก็อาจจะมีการเอียงไปทางทิศใดทิศหนึ่งอยู่แล้วนะ ซึ่งถ้าใครอยากให้มันตั้งตรงเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้ part ที่มากับกล่องนะครับผมตั้งที่ล้อหลังนะ ก็จะสามารถตั้งให้มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันตรงได้นะครับ และนอกจากนี้นะเขายังให้หัวจับเนี่ยมาเล่นกับ Action Base อีกด้วยนะครับผมซึ่งหัวจับตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ย pose ท่ายกมอเตอร์ไซค์ขึ้นสูงได้นั่นเองนะครับ และก็ปิดท้ายกันด้วยของแถมที่มาในกล่องนี้นะครับผมกับท่ออีกหนึ่งคู่ที่เอาไว้เปลี่ยนเล่นกับ Mask Rider หมายเลขสอง แล้วก็มืออีกหนึ่งคู่นะครับที่เอาไว้ทำท่าตอนจับแฮนด์มอเตอร์ไซค์นั่นเอง ของที่ให้มาเนี่ยอาจจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ผมมองว่าก็เล่นได้อย่างครอบคลุมแล้วนะครับซึ่งถ้าใครไม่อยากคาใจเนี่ยผมมองว่าต้องเบิ้ลสองคันนะเพื่อเอาไว้เล่นกับ Mask Rider หมายเลขหนึ่งและ Mask Rider หมายเลขสองนั่นเองนะครับโดยสรุปแล้วนะครับผมมองว่า S.H.Figuarts Cyclone คันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่คนชอบชิน Mask Rider เนี่ยไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงเลยนะครับแน่นอนว่าเรื่องของสีสันการแยก layer ความคมชัดของเส้นสายต่างๆเนี่ยมันโดดเด่นแล้วก็ชัดเจนมากๆเลยนะครับเพียงแต่ว่าผมอาจจะมีจุดที่เสียดายนิดนึงนะครับผมตรงที่ว่าไอพ่นตรงฝั่งท้ายเนี่ยมันไม่สามารถบิดขึ้นบิดลงได้แบบในหนังนะแหมถ้าทำได้นี่น่าจะ perfect ไปเลยนะครับผมก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับผมที่ร้านค้าประจำของคุณนะครับและถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง GojiGod เอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ